อีกค่ะพี่ก็อีก
ครับโอ้โห ใช่เป้าอยู่นี่ ยิงไปอะไรนั่นเหรอ
ใส่แว่นนะ
โอ้ย ไปเถอะลูก
ทีละนัด
ครับวันนี้เราก็พาครอบครัวนะครับไปเที่ยวกันที่นะครับ ช้างเผือกฟาร์มเพื่อพาลิงไปดูลิงนะครับ <laughs> พาลูกลิงนะครับไปดูลิงอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับที่ภายในช้างเผือกฟาร์มนะครับแล้วก็ช้างเผือกแคมป์นะครับว่าเขามีโชว์อะไรและมีกิจกรรมอะไร
เดี๋ยวหนูไปถือที่เดี๋ยวหนูไปถือที่นั่นนะ
ให้กับครอบครัวของเราบ้างโอ้ ยพ่อพูดเปิดรายการอยู่
หนูไปถือที่นั่นหนูจะพูด
โอเคถึงนี่แล้วเราออมสินจะพูดนะ
โอเค
โอเคโอเค ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมและครอบครัวนะครับก็มาเที่ยวกันที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเอ้ยไม่ใช่ดำเนินสะดวกครับผมตอนนี้อยู่ที่ทางเข้าตลาดน้ำแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะครับแล้วก็ชมวิถีไทยการขายของในเรือนะครับและเดี๋ยวเราจะไปที่ไฮไลท์ของเราในวันนี้นั่นก็คือที่ช้างเผือกฟาร์มครับเดี๋ยวนี้จะพาความบันเทิงความสนุกในรูปแบบของครอบครัว Family Style มาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผม ไปเลย และตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพไม่ถึง1ชั่วโมงนะครับท่านใดที่ตื่นเช้ามาผมแนะนำว่าอย่ากินข้าวเช้าครับอดใจสักนิดเก็บกระเพาะไว้สักหน่อยครับเพราะว่าของอร่อยคอยท่านอยู่ในเรือครับแล้วก็มีคนนะครับชวนท่านทานอาหารมากมายเลยครับที่นี่ครับมีสาวๆสวยๆมาคอยเชิญชวนท่านทานข้าวครับเฉพาะผมเดินมาเมื่อกี้มีสาวชวนผมกินข้าว 3-4 คนแล้วครับผัดไทยไหมจ๊ะก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะหอยทอดไหมจ๊ะเรียกได้ว่าฟินสุดๆครับและเดี๋ยวไปให้ดูกันครับว่าในตลาดน้ำดำเนินสะดวกเนี่ยมีของกินมากขนาดไหนคอยท่านอยู่ในเรือครับ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับของตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับยังมี activity นะครับที่สามารถจะนั่งเรือพายและก็เรือยนต์นะครับเพื่อไปชมอีกหนึ่งตลาดวิถีไทยที่อยู่ด้านในนะครับแต่วันนี้ผม ไม่ได้นั่งเรือไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปความสนุกกันในรูปแบบของครอบครัวที่ช้างเผือกฟาร์มกันครับแล้วก็ท่านใดที่มาเที่ยวในบริเวณของดำเนินสะดวกหรือที่ตลาดน้ำนะครับยังมีสถานที่ให้ไปเที่ยวอีกมากมายสำหรับครอบครัวและก็เด็กๆไม่ว่าจะเป็น พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งที่อยู่บริเวณปากทางแยกบางแพหรือจะเป็นสุนทรีแลนด์นะครับดินแดนแห่งตุ๊กตาผ้านะครับที่โด่งดังของ ในอำเภอบ้านสิงห์ซึ่งอยู่ในอำเภอใกล้เคียงของที่บริเวณนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ครับจากตลาดน้ำดำเนินเราจะไปสู่ main message ของวันนี้กันครับนั่นก็คือที่ช้างเผือกฟาร์มครับผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยฮะเราอยู่กันที่ช้างเผือกฟาร์มนะครับ กับเมนูอาหารกลางวันที่เรียกได้ว่าอร่อยทุกจานจริงๆแต่ที่ผมแบบชื่นชอบมากเลยก็จานนี้เลยครับแนะนำเลยครับท่านใดที่ชอบความจัดจ้านครับ ไม่ได้เผ็ดจัดจนเรียกได้ว่าแสบคอแล้วก็เป็นความเผ็ดที่กลมกล่อมครับ เป็นผัดพริกไทยเนปาลนะครับที่เป็นเมนูแนะนำของที่นี่เลยแม่ครัวบอกว่าอร่อยถ้าไม่อร่อยให้ต่อยคนผัดเลยครับผมนะฮะ <laughs> แล้วก็มีกุ้ง นี่นะครับกุ้ง นี่
อ๋อสิรีวิวกุ้งเอาสิรีวิวอะไรรีวิวไก่
นี่นะฮะ ตัวใหญ่ๆเลยครับ อาหารที่ถามกับทางทีมงานเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณจานละ150ถึง 180 กุ้งไม่ใช่เก้ง
ไม่ใช่กู
ปวดหัวกับลูกสาวจริงๆ <laughs> แล้วก็ที่ทาง ช้างเผือกฟาร์มนะครับได้จัดมาให้พวกเรานะครับมีทั้งปลากระพงนะครับต้มยำต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับว่ามันอาจจะแหว่งไปบ้างนะครับเราพยายามเรากินกันไปพักนึงแล้วครับเราถึงได้ว่าเราต้องรีวิวนะครับ <laughs> เพราะมันอร่อยจริงๆ
ทำไม
แล้วก็ตอนนี้ฮะขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับเพราะว่าตอนนี้ต้องต่อยกันเพื่อแย่งอาหารบนโต๊ะแล้วครับเพื่อเอาตัวรอดนะฮะ ต้องปอกเปลือกก่อนนะลูก
ไปอ่ะลองขึ้นไปดูก่อนลูกอ่ะด้านบนเลยค่ะพี่เชิญด้านบนเลยจ้ะ
อ่ะไป อยากให้อีกเหรอ
ให้อีกไหมคะเอาไหมคะพี่ เอาไหมจ๊ะตะกร้าละ100 บาทจ้ะ
โอเคได้ครับ
นี่จ้ะพี่
นี่ครับต่อหน้ากล้องเราต้องสปอร์ตครับพี่ครับอันนี้100ครับ
ค่ะเอาลูก
ลูกเพิ่งให้เกมเศรษฐีมาฮะ
ค่ะเดี๋ยวทอนให้นะคะสักครู่นะจ๊ะ
ครับอ้าวสินเดินมาเดินดีๆพ่อเป็นเพื่อนไม่ต้องกลัว โอ้ยก็นี่เขายื่นมาแล้ว โอ้ย สินทำหล่นเนี่ย แล้วบอกจะให้อีก ยื่นให้กับมือสิ
เดี๋ยวช้างอิ่มเกินไปนะ
เดี๋ยวช้างอิ่มเกินไปป๋อมเดี๋ยวช้างอิ่มเกินไปลูกบอก
เพราะฉะนั้นเขาจะกินเองใช่ไหมลูก
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ให้ไป ใจเย็น ทำไมช้างกูหิวจังเลยวะ เฉียน สนุกไหม นี่ดูดิช้างเขากินต้นไม้อ่ะ โอ้ย โอ้โห
หมดป่าแล้วลูกเอ้ย
ป๋อมลงน้ำด้วยนะ ป๋อมไม่รู้ใช่ไหม ลงน้ำ เฮ้ย อ๋อเหรอฮะ โอเคโอเคได้ครับ
เขาเดินลงใช่ไหมพี่เขาไม่โดดเนาะ
โอ้โห โชคดีนะของกูถูกกว่าของมึง ไม่หมายถึงมูลค่า อะไรนะ น้ำลงแล้ว โอ้โห
โอ้ย
อย่าเล่นเลยลูกอย่าชอบเล่นเลยลูก
ไม่เอานะ โอ้ยเบาเบาเบา โอ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวผมจะยกล้อให้เมียหงายท้องให้ดู <laughs>
อาการเป็นไงไหนบอกหมอสิ
วางแผนอุตส่าห์จะขี่เข้าป่า กะว่ายกล้อแล้วทิ้งเมีย แม่งรู้ทัน
แล้วมันดับยังไงอ่ะ
ดับไงวะเนี่ย
ดับไงอ่ะ เริ่มแล้ว
อีกหนึ่งโหมดนะครับ ก็มีสนามบีบีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีผู้ชำนาญการมาด้วยครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อะไรเอ่ย
ใช่ครับผม
พี่วิชัยครับ
ครับผม
พี่วิชัยแนะนำหน่อยครับ สนามนี้เราจะทำยังไงบ้างครับเล่นอะไรยังไงบ้าง
ครับเป็นปืนแบบบีบีกันอัดแก๊สครับผม
ครับอ๋ออัดแก๊สแสดงว่าประหยัดดีครับผม
ครับผม ประหยัดครับผม
ปืนติดแก๊ส
ครับผม
เป็น NGV หรือ RPG ครับ
LPG ครับ
ขอบคุณมาก
ครับผม
อันนี้จะยิงยังไงครับพี่
ครับผมนี่ด้านนี้นะครับผม
อ๋อ
อันนี้เราจะอัดแก๊สใส่ลูกกระสุนครับผม
magazine
ครับผมแล้วเราก็จะมีแก๊สเติมนี่นะครับผม
อ๋อเป็นแก๊สนี้เติม
ใช่ครับแก๊สแบบนี้นะครับเราก็เติมเข้าไปด้านนี้
พี่วิชัยฮะ เราสามารถเปลี่ยนจากเป้าที่ทางสนามให้เนี่ยเป็นภรรยาได้ไหมครับพี่
ได้ครับผม
อ๋อใส่แก๊สเข้าไปในตัว magazine
ครับผมครับ ใช่ครับแล้วก็ใส่อันนี้ด้าน
อ๋อ
จะเล่นกันนะไม่จะเล่นกันนะ
นี้ได้เลยครับผม ครับผม
ครับผม
ก็อันนี้เราก็สไลด์
อ๋อ
ครับแล้วก็ยิงได้เลย
ทีเดียวเหรอครับพี่
ครับทีเดียวครับแล้วก็เป็น
อ๋อ
auto ครับแล้วก็เล็งได้เลย
อ๋อ
ครับผม
อย่างเงี้ยฮะอุ้ยพี่มันแรงเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผม ครับผม
และตรงนี้อ่ะพี่ที่กดๆนี่คือ
อันนี้เป็นตัว safe ครับผม
อ๋อ
ครับผม
หูแม่งแรงว่ะผมจะลองยิงตากล้องดูนะฮะ
ได้ครับ
ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา
ที่มึงตัดงานพลาดมึงจำได้ไหม
หนูได้ดีหรือเปล่า
ว้ายยิงลูกป๋อมเลยเหรอ
ยังไงลูก
อุ้ยมันแรงนะพี่
แรงเหมือนปืนจริงอันนี้ครับ
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวลองให้
เล่นไม่ได้ลูก
มันจะไม่เด้งกลับใช่ไหม
ออมสินยิงได้ไหม
จับมือลูกไปด้วยนะกลัวมันดี
แอปเปิลมาลองยิง
คนนี้ด้วย
เร็ว
เออพี่ดีเหรอสอนเมียยิงปืน
โอ้ยโถ เมียพี่ยิงไม่แม่นหรอกเชื่อพี่ดิ
เล็งหัว
เออ
ยิงไปตรงโอ้ยเป้าอยู่นี่ ยิงไปอะไรนั่นเหรอ
ใส่แว่นนะ
เออเล็งอ่ะเล็ง
พอตรงนี้ก่อนลูกพอ
อุ้ย ไม่โดนเลย เออเอาให้เข้าเป้าสิลูกสอนอยู่เนี่ย
มองไม่เห็นไง
ไม่โดนเมียพี่รอดครับพี่กันนี้
ไม่โดนเลย
พี่โชว์เหนือนะยิงระหว่างเป้า
เออ รอดแล้วกูเมียยิงปืนไม่แม่น โอ้ย
อุ้ย
ไปเถอะลูก
ทีละนัดไม่เท่าไหร่เป็นชุดเนี่ยโอ้โหแม่นด้วยว่ะ
รอด
มองไม่ค่อยเห็นไงใส่แว่นด้วย
ปอมมา สองเนี่ยอันสองเอายิงใส่ลงอุ้ย เฮ้ยแม่นนี่หว่า
เรียงกันท้ายสุดนะ
เอาเหรอเรียงกันท้ายสุดเหรอ โอ้ โอ้ แม่นเกินแล้ว
พีทลองไหม
โดนตรงกลางแล้วว่ะโหลูกป๋อมยิงแม่นมากเลย
ต้องจับอย่างนี้นะเอาข้างนี้
อุ้มได้ไหม
อุ้มได้ครับ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งยิงนะ เอาอย่างนี้นะ พี่ก็เล็ง
เห็นยิงไหม
มัน
นี่ดูพี่พีทยิง อุ้ย ท่าได้นะป๋อม
เออ ท่าได้จริง
เราลอง
ดูยิงดี
เราลองไปนอนบ้านพิตตี้ดูไหมว่าไปยิงปืนแม่นไหม
พี่ห้ามจับเล่นลูกห้ามจับเล่น
แต่เมื่อกี้เจเปิ้ลรัวเลยนะ
โอ้
เอาอีก
อ่ะสิโอ้ยอยู่ตรงกลางด้วยอ่ะ โอ้ โอ้ น้องแกะเชือกให้ แกะเชือกให้ เก่งมาก
ไอ้ที่แกเชือกหรือวิ่งราวเนี่ย
ไป
วิ่งเราวิ่ง
โอ้แกะแล้ว ไปช่วยเหลือตัวประกันครับ
1 นาที ออกไหมออกไหม
ตบมือหน่อย แบตจะหมด เอากรงเสือแล้วนะ
กินให้มันหมดเลย
นี่เข้ากรงเสือเลยใช่ไหมครับ มึงไลฟ์ยัง
ไลฟ์แล้วตั้งนานแล้ว
หน้าที่เสมือนเลยพี่
ครับพี่
เดินไปด้านหลังนะฮะเดินอ้อมไปเลยครับเดินไปด้านหลังเสือนะฮะ
พี่ตีเหมือนมันเป็นแมวเลยอ่ะชื่ออะไรนะ ครัวซอง หน้าเด็กกับกาแฟอุ้ย
ขยับเข้าไปเลยครับ
อย่าลุกเร็ว
จับเลย
ครับ ครับโอ้พี่ให้ผมเข้าอีกหน่อย
เข้ามาเลย
ผมอยู่ในระยะโซ่ตึงก็ดีแล้ว
ขยับเข้ามาเลยค่ะ
ครับ ว่าจะถ่ายรูปกับไก่กับปลากับกุ้ง ออกเสือ3 ดอกเลย น้ำต้มน้ำเต้าไม่มีเลยๆจ้ะมึงดูหน้ากูด้วย
พี่มันดูมันยิ้มสวย
เดี๋ยวคุณนิ้วหายทำไงอ่ะ น่ารักมากครัวซอง มันเหมือนแมวไหมพี่ ยูโร เยี่ยวกูจะแตกอยู่แล้วยูโร โอ้ยพ่อเกาหลังให้นะลูกนะ ยูโร วันนั้นจะเปิดประตูเข้าไม่ได้ครับเสือลายพาดก่อน
ตัวต่อไปนะครับนอนมาเลยครับ
ให้ผมนอนแบบอย่างเงี้ยเลยนะ
เข้าไปหาเสือครับ
พี่เข้าอีกค่ะพี่เข้าอีก
ครับโอ้โห มองหน้าเหมือนสนิทกันมานาน
ขยับเข้ามาเลย
โอ้โหพี่
ขยับเข้ามาเลยได้
มีครับแล้วก็ก้มแบบเสือเลย
พี่ผมซอยเสือเลยไหมครับผม โอ้โห ใกล้เหลือเกิน ครับ มองกล้องไม่ต้องมองกู โอ้ ชื่ออะไรนะพี่
มินนี่
มินนี่
อันนี้ทีที่เอง น้องอะไรนะ
มิน
นี่ลูก แล้วพี่ก็ไปตีเขาเกิดเขาจำผิดว่าผมเป็นคนตีทำไงอ่ะจะเหลือขี้เยอะ
โอเคว่าลุกขึ้น ไว้
จัดการเอาดู
ฮะ
เอาดู
อุ้ย
พี่เขาจะได้จับไข่ได้
ฮะ
วันเอาปากดูหน่อยที่ลูก อย่างนั้น
ได้ตามสั่ง
ดูหน่อยดิ ทำเชื่อมไม่ได้เหลือแล้วนะ ดู
เริ่มพี่
โอเคครับเพื่อนๆทุกท่านครับ1วันที่อัมพวานะครับถือว่าคุ้มค่ามากนะครับกับกิจกรรมนะครับที่เราได้มาที่ช้างเผือกฟาร์มแห่งนี้นะครับนอกจากกิจกรรมที่ช้างเผือกฟาร์มที่เป็น main message ของวันนี้แล้วนะครับอย่าลืมครับการมาสมุทรสงครามหรืออัมพวาเนี่ยยังมีทั้งตลาดอัมพวาตลาดน้ำดำเนิน พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง สุนทรีแลนด์หรือจะเป็นการไหว้พระเก้าวัดที่นี่มีกิจกรรมให้คุณได้ครบครันเรียกได้ว่าจัดเต็ม1วันเต็มๆเลยครับ ถือได้ว่า Family Trip Family Day เหมาะสำหรับครอบครัวมาก แล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยประมาณ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงโดยประมาณ ฉะนั้นแล้วเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่คุ้มค่าแล้วก็อิ่มมากๆครับ ทั้งอิ่มแล้วก็อร่อยด้วยครับอาหารที่นี่ แล้วก็รวมไปถึงยังมีที่พักในสไตล์ของรีสอร์ทนะครับ แล้วก็มุมถ่ายรูปด้านหลังนะครับ ที่เรียกได้ว่าเหมือน ไปอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์นะครับฟาร์มแกะมีทั้ง กังหันมีทั้ง สถานที่หลาย ๆ ที่ให้ ได้ชมแล้วก็ได้ถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจสวย ๆ กัน โอเค วันนี้ครับเดี๋ยว ขออนุญาตลากันไปก่อน เพราะเดี๋ยวจะต้องไปใช้กล้องตรงนี้นะครับ ตัวนี้ที่กำลังบันทึกวิดีโออยู่เนี่ยเพื่อเก็บภาพนิ่งและความประทับใจ เอาไปโพสต์อวดคุณที่รักบน Facebook อีกประมาณ 1 อาทิตย์ครับผม จัดเต็มที่นี่ครับ อย่าลืมครับที่ช้างเผือกฟาร์มนะครับ พิมพ์ใน Google คำว่าช้างเผือกฟาร์มได้เลย หรือเข้าไปค้น search ใน Engine Search ต่างๆ ทั้ง Facebook YouTube Instagram ก็สามารถจะจับจองพื้นที่แล้วก็ซื้อแพ็กเกจครับ แบบที่ผมมาเนี่ย วันนี้กับครอบครัวเนี่ยจาก 2,150 เนี่ยเขาลดโปรโมชั่นพิเศษมากกว่า 50%เหลือเพียงแค่ 600 บาทเท่านั้นครับ บอกคุณที่รักทุกท่านได้เลยว่า ให้ความสุขเติมเต็มกับชีวิตในวันหยุดได้แบบจัดเต็มเลยครับ กับช้างเผือกฟาร์มครับผมอามาเอาสินลาไปก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว ขอบคุณมาก ลูกผมเป็นเด็กที่พูดง่ายมากครับ ให้ทำอะไรก็ทำครับ
ขอซื้อก่อนได้ไหมอะ
ใส่เพลง